เอาเอาจังไรจิ้มจิ้ม
กินบ่
เอาซิมเนี่ยว่าจังว่าซิมหลายน้ำแซ่บแซ่บ ป้าเนี่ยในมาน้ำแซ่บแต่น้ำ
อืม
แซ่บอีหลีน้ำอูน้ำแกงหาใส่นี่บ่มีดิ กินน้ำขวดแล้วแมนดิ ใส่ละบางไม้ใส่ของเจ้าของไว้ไว้ใส่ไหนน้อยเดียวน้อยเดียว
ชิมไหม
โอ้ใช่จันตัวน่ะ
นะ เอา ยังไม่น้อยเด้อพอพามเลยเด้อ เอาพอไป บ่ยากดอกสิจับเอาดอก จับเอาดอกลูกพี่ไง
หิวข้าวกินข้าวไปบุ
นะ
พากันกินข้าวไปนี่
ว่าเลี้ยวกินไหน
โอ้ <laughs>
กินกับคนตัวน้อง
เอาบ่นม เอานมบ่สิไปหามาให้
โอ้ยคนเฮ็ดอยู่หรอก
ฮะ
จักอยู่ มันก็ง่ายขึ้นจักเป็นพันยอพันยอ
ครับ นี่
ปลาคักเนาะเลี้ยวปลาก็ได้
อันนี้ประธานทาง ประธานทางฆราวาสพิธีการครับ อืมทางธรรมโอ้ ทางอืม ทางธรรมแล้วเนาะ
เอาขันน้ำมนต์มาให้เด้อขันน้ำมนต์บัดที่นี่
ทางธรรมทางสงฆ์
เออ
คุณหมอธรรมหมอสงฆ์
ขันน้ำมนต์มาให้
เอ้า ย่า
เอา
โอเค มันสินั่งไสบัดนี้
เนี่ยเขาไปในนี่ห้อง
อืมผู้ใดโทรมาอีก
นั่งใส่ก็ได้ตัวเฮียนเฮา
แม่แม่ แม่ ถือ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 อีกอันหนึ่ง
โอ้ยสองเคียงสามเคียง
แม่ว่าของแม่ค่ะ
อืมของคุณนาย
ขันดอกไม้มีไฟขันดอกไม้
ย่ามานี่ย่า
อ่ะแม่ไปนั่ง เปิดแอร์เอาแอร์เปิดให้นั่ง
จักห้อง ข้างบนข้างล่าง
อ่าไม่อยู่ตรงนั้นน่ะไม่ไม่ตรงนั้นขาโตเนี่ยใส่นอกเด้อ
เข้าห้องน้
ขันน้ำมนต์เลยนะ
เอาเอาเข้านี้เลยห้องน้ำห้องน้ำน้ำห้องไหน น้ำห้องไหน
เอาน้ำไหลไป น้ำไหล ขี่ทับสอง เอาอีหลีด้วยเสีย
หลวงพ่อนั่งเลยเด้
ลำเพลินลำแพน
แม่ว่าไปนั่งคุณ บ่หมายถึงว่าเพิ่นก็สิให้พรก่อนบ่
แขก
แม่น
สวัสดีค่ะ สาวน้อยอุ๋งอิ๋งสวัสดีค่ะ
ของแม่ไรขวาง ของย่าไรขวาง นี่ไง ไปไปย่าไปพุ่น
จอนจัน
อืม
เกี่ยวได้ เออบอก แพง
เขากับแฝงอยู่นี่เลยกัน วันนี้เขาสวย ฟุ้งฟิ้ง
อ้าวทุกคนประนมมือขึ้นประธานจุดธูปจุดเทียนบูชาพระรัตนตรัย จุดธูปเทียน
บังอยู่หรอแม่ แม่เจ้าคือว่าไปนั่งตรงโต๊ะ
เอาทุกคนเตรียมตัวไหว้พระรับศีลกราบ เอาคำบูชาพระรัตนตรัยพร้อมกัน อิมินา สักกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามา อิมินา สักกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามา อิมินา สักกาเรนะ
มีนี่เข้ามานะ เข้าเลยเข้าเลย
ตังสังฆังอภิปูชยามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
เขาอยากเข้าห้องเขาอยากเข้าห้อง
พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท
หาทิชชู่ให้เนี่ย ทิชชู่ทิชชู่
มิ
เอามาหมดแพ็คเลยเลย
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
พ่อแม่นไหม
ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ มะยังพันเต เวสุงเวสุงรักขณทายะ ทิสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา ทุติยัมปิมะยังพันเต เวสุงเวสุงรักขณทายะ ทิสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา ตติยัมปิมะยังพันเต เวสุงเวสุงรักขณทายะ ทิสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต
แถวหาง แถวหางแถวหางของคนลุกขึ้นเด้อ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
แถวหางเด้อ ลุกลุกลุกขึ้นลุกขึ้นจะได้
นะโมตัสสะภะคะวะโต
โยกขึ้นไปน่ะ
อะ ระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณัง คัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณัง คัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณัง คัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะคัมมนังนิธิตัง
อามะพันเต
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุคะติงยัน ติ สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย
สาธุสาธุวิปัสสิปฏิปาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพทุกขวินาศายะปริตังภูตมังคลัง วิปัสสิปฏิปาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพพยาวินาศายะปริตังภูตมังคลังวิปัสสิปฏิปาหายะปัสสัมปติสิทธิยาสัพพโลกาวินาศายะปริตังภูตมังคลังสาธุ
ทิตวานเมตังสเมตา